ภารกิจฟื้นฟูป่าพัฒนาที่ดินบ้านกุงศรีของมูลนิธิชัยพัฒนาในครั้งนี้อาจจะแตกต่างจากที่อื่นๆ แต่ด้วยความมุ่งมั่นจะพัฒนาที่ดินผืนนี้ให้เป็นตัวอย่างแก่คนกรุงศรีมูลนิธิชัยพัฒนาจึงได้รวบรวมองค์ความรู้จากหน่วยงานต่างๆ ทั้งสถานีพัฒนาที่ดินสกลนคร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนคร สำนักงานการปฏิรูปที่ดิน จังหวัดสกลนคร และศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริมาร่วมกันเพื่อหาแนวทางในการปฏิบัติภารกิจนี้ให้สำเร็จ
มันก็เป็นอย่าง แต่ว่าการนี้คือหลักเก่าแต่ว่า
แล้วก็ดูวิถีชีวิตชาวบ้าน เช้าเย็น
กลยุทธ์ของภารกิจนี้เริ่มจากการปลูกพืชสมุนไพรและไม้ผลผสมผสานที่ใช้น้ำน้อย
เย็นนะ ก็ดูเรื่อง
พร้อมกับพัฒนาพื้นที่ตามแนวทางการปลูกป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง ตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างก็จะเริ่มทำที่นี่เพื่อเป็นตัวอย่างให้ชาวบ้านภาคอีสานดูเพราะทางอีสานยังไม่มีเลยที่นี่เป็นแห่งแรกของภาคอีสาน ทำก่อน ย้ายถุงออกเออ
ความตั้งใจมี ความพร้อมมี กำลังมี ทีมงานก็เริ่มต้นทำงานตามแผนที่วางไว้ และวันนั้นห้องวิจัยเล็กๆได้เกิดขึ้นในโครงการพัฒนาที่ดิน มูลนิธิชัยพัฒนาบ้านกุงศรี นี่คือแผนการหนึ่งที่ทีมงานตั้งใจสร้างเพื่อดึงให้คนบ้านกุงศรีหันมาสนใจงานฟื้นฟูป่าของพวกเขา
ที่นี่จะวางแผนอยู่สองอย่างเรื่องของป่าอันนึงก็คือป่าตามหลักวิชาการคือปลูกป่าเป็นแถว อันที่สองก็คือปลูกป่าสลับป่าเดิมคือด้านนี้จะปลูกป่าสลับป่าเดิมปลูกแบบอยากปลูกตรงไหนก็ปลูก ปลูกให้เป็นแบบป่าเดิมเราอยากทดลองเรื่องของวิชาการกับแบบชาวบ้านปลูกจริงๆก็สู้แบบชาวบ้านไม่ได้ปลูกสลับป่าเดิมไม่ได้เพราะอยากให้ชาวบ้านเข้ามาเรียนรู้ว่าการปลูกป่าแซมป่าเดิมกับการปลูกป่าตามหลักวิชาการอันไหนจะดีกว่ากันสรุปแล้วการปลูกป่าสองอย่างที่ดีที่สุดก็คือปลูกแบบ ตามใจฉันอยากปลูกตรงไหนปลูกไปเลย
นอกจากจะทำให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้ว การเข้าไปสร้างความคุ้นเคยกับคนกรุงศรีคืออีกหนึ่งกลยุทธ์ในการหาแนวร่วมปลูกป่า
ตอนแรกที่ปลูกตรงนี้เราจะเชิญคนทั้งตำบลเนี่ยมาปลูกป่าร่วมกันเผื่อว่าเขามีความสนใจแล้วเขาอยากเอาตัวโครงการที่เราทำเนี่ยออกไปสู่ชุมชนของเขา
โอเคอ่ะตรงนี้ครับตรงนี้อย่าเข้าไป
ปีหนึ่งเต็มๆเลยกว่าจะได้คนมาสิบเจ็ดคน
ถ้าถ้าสังเกตดูปอเทืองเนี่ยพี่พี่หว่านตามแบบนี้แหละแล้วลองย้ำอีกสักรอบสองรอบเนี่ย
ปีนี้เพิ่งหว่าน ปอเทืองแต่ปีแรก
น้ำมันจะน้อยตัวนี้จะขึ้นดีกว่า
ไม่เป็นไรพี่นั่งลง
คืออาจจะต้องดูสังเกตน้ำถ้ามันแห้งขนาดไหนถึงจะหว่านได้
เกษตรกรไม่สนใจเท่าไหร่ปัญหาอย่างหนึ่งดินที่นี่มันเป็นดินขาดความอุดมสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ต่ำเราต้องดูแลมันอย่างดี แรกๆผมก็ได้ไปขอขี้ก้อยกากอ้อยจากโรงงานน้ำตาลไปแจกชาวบ้านเพื่อเข้าไปใส่หลุมเพื่อปลูกต้นไม้นะ
รักษาไปแต่ว่าไม่มีอะไรที่จะช่วยอนุรักษ์ป่าคือคำว่าสมุนไพรเนาะมันก็คือลูกลูกของป่านี่แหละ
ไม่ได้ใช้ ถ้าปลูกสมุนไพรเยอะๆสามารถที่จะเป็นสร้างรายได้ให้ด้วย
ชาวบ้านเห็นเราช่วยเขาก็ดีใจเขาเข้ามามีความสนใจจริงๆเขาก็เข้ามาดูเรานะปลูกยังไงทำยังไงเป็นยังไงเขาก็มีพื้นที่ป่าเขาอยู่เขาจะรักษาไว้ได้ไงเขาก็เก็บตรงนั้นอ่ะมาขอพันไม้เราไปปลูกเขาปลูกเสร็จเขาก็มาขอใหม่ภูมิใจที่สุดที่ชาวบ้านเข้ามา